สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เข้าสู่รายการ Teacher Biker นะแต่วันนี้จะเป็น Teacher Talk นะฮะเราจะคุยกันแบบ Biker Biker นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องดีๆแล้วก็สาระมาฝากเพื่อนๆนะสำหรับ น้องๆนะครับอันนี้สำหรับคนที่ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะสำหรับว่ามือใหม่อะไรประมาณนี้ มาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า step ในการอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าบิ๊กไบค์ที่เรามีอยู่นะครับ ถามว่าถ้าเราแต่งโดยที่เราไม่มีหลักหรือเกณฑ์นะบางทีเราจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับสิ่งที่ได้กลับคืนมาเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เป็นเต็มประสิทธิภาพหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอครับว่าทำแล้วมันไม่จบ อ่าคำว่าทำแล้วมันไม่จบก็คือพอทำ step นี้ไปแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ทำนะปรากฏว่าต้องทำเพิ่มหรือว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วปรากฏว่าประสิทธิภาพของรถนั้นบางอย่างมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยววันนี้จะลองคุยกันนะครับว่าเราควรจะอัปเกรดเป็น step อย่างไรนะที่ทำให้รู้สึกว่าจ่ายแล้วเป็นลำดับลำดับในจำนวนเงินที่คุ้มค่านะครับผม เริ่มต้นนะก็อยากจะบอกก่อนว่ารายการที่เราได้รถใหม่ๆมาหนึ่งคันเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโรงงานเนี่ยเขาใช้วิศวกรในการคิดแล้วก็ในการคำนวณเทคโนโลยีในการสร้างรถหนึ่งคันเนี่ยสุดยอดมาแล้วหมายความว่าคำว่าสุดยอดนี่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันสุดยอดของพี่ทำไมมันยังไม่วิ่งนะจริงๆมันวิ่งแล้วนะครับแล้วก็เขา set up มาเขาเรียกว่า ไม่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้แย่ที่สุดเขาจะเซตให้ค่ามันอยู่ตรงกลางซึ่งการเซตค่าเนี้ยจริงๆแล้วยากที่สุดนะครับในการแต่งรถเขาเรียกว่าค่าความพอดีหมายความว่าค่านี้เหมาะสำหรับคนที่ ใช้งานในทุกรูปแบบอ่าบางคนจะใช้ชอบขับช้าๆระบบการ set up แบบนี้ก็ทำได้ใครที่ชอบขับเร็วระดับกลางปลอดภัยนะครับก็ทำได้และที่สำคัญคือเซตแล้วอึดทนนี่คือการคิดแบบบริษัท แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใช้งานในเฉพาะทางอย่างสมมติผมชอบเดินทางไกลแล้วรู้สึกว่ารถที่มีเดิมๆจากโรงงานอ่ะมันเร็วไม่พอนะฮะความเร็วของรถมันช้าเกินไปทำให้เราไม่ถูกใจนะฮะเราก็ต้องมีการ set up อ่ะผมจะบอกสำหรับมือใหม่นะคลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่มีความรู้แล้วนี่ก็ดีโอเคนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ step เป็นการแต่งที่ถูกต้องสำหรับผมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะโปรดใช้จักรยานในการชมนะฮะก็คือ กรอง กล่อง ท่อ น่าสามอย่างนี้ก่อนนะครับกรองกล่องท่อกรองกล่องท่อคืออะไรคำว่ากรองกรองคือกรองอากาศของรถนะครับกรองอากาศของรถเป็นจุดที่เหมือนจมูกของคนนะฮะสังเกตไหมฮะนักกีฬายังต้องติดไอ้ตัวที่ช่วยเป็นยางติดเพื่อให้เราสูดอากาศได้ได้เยอะมากขึ้นนะฮะ step เหมือนกันรถมาจากโรงงานเดิมๆกรองอากาศจะถูกเซตให้พอดีนะครับถามว่าทำไมอ่ะพี่แล้วทำไมเขาไม่ทำดูดเยอะๆมาเลยจะได้แรงๆการที่มันดูดอากาศเข้าไปแรงเนี่ยกล่องระบบ อี ซี ยู มันก็เช็คแล้วว่ามีระบบออกซิเจนเข้าไปเยอะมันก็จะเติมน้ำมันเข้าไปสิ่งที่ตามมาคือรถมันจะกินน้ำมันครับฉะนั้นเขาเลยเซตให้มันพอดีอ่ามันก็ต้องแบบพอดีพอดีฉะนั้นการที่มันพอดีเนี่ย ทำให้บางครั้งมันไม่ถูกใจสำหรับสายซิ่งหรือสายที่ต้องการเดินทางไกลนะฮะก็เลยแนะนำว่าลองไปหากรองที่มันดูเป็นกรองแต่งเรียกว่ากรองแต่งคือกรองกรองแต่งเนี่ยมันจะทำให้รถรู้สึกว่ามีกำลังแรงอัดมากขึ้นเราวิ่งขึ้นใน step ที่หนึ่งนะครับ อ่า step ที่สองกรองกล่องกล่องก็คือระบบ อี ซี ยู คือกล่องไฟนะครับอู้ตรงนี้เนี่ยสำหรับน้องๆจะรู้สึกว่าโหพี่แต่งกล่องเลยเหรอทำไมต้องแต่งกล่องอะครับทำไม พี่ไม่แต่งท่อเสียก่อนล่ะทำไมพี่อยู่ดีๆพี่ไปเล่นกล่องซึ่งกล่องเนี่ยโหมันดูแพงนะพี่น่ากลัวด้วยเพราะว่าอ่ามันดูเป็นระบบที่อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์เป็นระบบไฟฟ้าน้ำมันอากาศอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวฟังประโยคต่อจากนี้นะฮะซึ่งเรารับรองว่าสำหรับมือใหม่ฟังแล้วจะเข้าใจและแตกฉานเลยนะครับคือระบบ อี ซี ยู เนี่ยมันเป็นการควบคุมทุกอย่างน้ำมันไฟอากาศสามอย่างระบบเครื่องยนต์ที่ต้องการให้กับ ระบบพลังงานทั้งหมดน้ำมันไฟอากาศสามอย่างนี้กล่องระบบ อี ซี ยู กล่องเป็นตัวจัดการทั้งหมดแต่ถ้าน้องไปเปลี่ยนท่อไอเสียสิ่งหนึ่งที่เจอคือ น้องจะได้พละกำลังเยอะขึ้นแน่นอน เพราะท่อมันโล่งถูกไหมฮะรถวิ่งแน่นอนแต่ถ้าเกิดน้องไปเจอท่อที่ไม่มีประสิทธิภาพเดี๋ยวเรื่องท่อเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งคลิป ท่อนะครับถ้าน้องได้ท่อที่สูตรโอเคเจอช่างที่เขาวัดคำนวณระบบลมในท่อลงตัว สิ่งที่น้องได้คือกำลัง max speed เพิ่มแน่นอน กำลังต้นก็เพิ่มเหมือนกัน นี่คือระบบท่อที่ถูกต้องแต่น้องต้องแลกมากับอะไรครับเสียงท่อที่ดัง ใช่ไหมครับเสียงท่อที่ดังสิ่งที่ตามมาคือตำรวจจับ และก็ผิดกฎหมายนี่คือ step ที่น้องถ้าน้องสมมติว่าน้องจับรถมาหนึ่งคันน้องจับใส่ท่อเลยวิ่งโอ้โหรู้สึกดีจังเลยแต่งท่อแค่นี้วิ่งและชัดเจนเลยนะครับแต่น้องต้องเสี่ยงกับตำรวจจับและมันก็เป็นเรื่องของความผิดกฎหมายแต่ถ้าเราแต่งแบบใส่ขาแบบผมนะน้องมาถึงน้องเปลี่ยนกรองอากาศก่อนกรองอากาศมีผลแค่ดังช่วงอากาศดูดเขานิดนึง สอง step สองกรองพอมาน้องมากล่องเมื่อน้องใส่กล่องนะครับจำไว้เลยโหพี่ผมเคยบอกมีคนเคยบอกผมว่าเปลี่ยนกล่องต้องเปลี่ยนท่อด้วยผมเคยไปนั่งตอนที่ผมเคยขับรถ ตัว ซี บี อาร์ ผมไปถึงบริษัท เอ พี ไอ ผมบอกว่าพี่รถท่อเดิมนะ ใส่กล่องได้หรอเขาบอกผมว่าพี่ครับบริษัททุกบริษัทของรถกล่องแต่งเนี่ยเวลาเขาเซ็ตรถเนี่ยเขาก็ต้องเซ็ตกับรถเดิมอืมหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราถอดกล่องบริษัทอ่ากล่องเดิมๆรถออกนะแล้วเราเอากล่อง standalone ตัว อี ซี ยู ตัวแต่งใส่เข้าไปเนี่ย ซึ่งรถเวลาเขาทำขายทั่วประเทศเขาก็ต้องทำเซตกับท่อเดิมถูกไหมฮะฉะนั้นท่อเดิมมีแรงดันอากาศออกได้แค่ไหนอะไรก็ตามระบบของระบบกล่องเนี่ยเขาก็ต้อง set up ให้มันลงตัวมากที่สุดเพิ่มทั้งต้นกลางปลายได้มากที่สุด เห็นไหมครับว่าน้องได้ทั้งต้นกลางปลายเหมือนกันแต่ถามว่าท่อเสียงเปลี่ยนไหม นิดนึงนะครับเพราะมันแรงขึ้นนิดนึงแต่มันก็อยู่ในกฎเกณฑ์นะที่ตำรวจไม่จับนะฮะเพราะระบบกล่อง อี ซี ยู เนี่ยมันเหมือนสมองกลที่ถูกสั่งว่า เอาง่ายๆการเปลี่ยนเปลี่ยนกล่องเนี่ยมันเหมือนเอายาบ้าให้กินพอกินปุ๊บเราเคยวิ่งได้แค่เนี้ยห้ากิโลเหนื่อยมันจะกลายเป็นอัดได้เลยสิบกิโลไม่เหนื่อย นะครับนี่คือระบบกล่อง อี ซี ยู ซึ่งเวลาใส่กล่อง อี ซี ยู แล้วเซตพอมันเข้ากับ ตัวกรองอากาศที่ดูดอากาศได้เยอะมันดึงอากาศเข้ามาได้มากระบบอัดระเบิดฉีดน้ำมันได้มากขึ้นรถก็จะสามารถเซตได้เรื่อยๆน้องสามารถเซตได้เลยครับว่าเวลาขับต้นมันหายไปน้องเติมต้นได้กลางมันหายไปน้องเพิ่มกลางได้ปลายมันหายไปน้องก็เพิ่มปลายได้ ตอนนี้รถน้องก็จะเริ่มวิ่งเร็วขึ้นชัดเจนกำลังสมรรถนะขึ้นมาครบแต่ตำรวจไม่จับเพราะว่าท่อมันไม่ดัง สิ่งเดียวที่ตำรวจเล่นน้องได้คือท่อมันเสียงดังใช่ไหมครับตรงนี้ก็จับน้องไม่ได้ จริงๆถ้าอย่างเป็นรถ automatic อย่างผมกองกล่องตามมาด้วยคงจะเป็นชาม นะชามก็คือชุดระบบขับเคลื่อนข้างหน้าของรถ automatic อันนี้พูดสำหรับคนที่ขับ automatic นะครับสำหรับคนที่เป็นรถโซ่ก็อันนั้นคุณต้องพอคุณใส่กล่องลงไปแล้วเนี่ยเราข้ามมานิดนึงนะ คนที่คุณใส่กล่องมาแล้วคุณอาจต้องไปเซตสเตอร์หลังให้เล็กลงก็ได้เพื่อต้องการ max speed ที่เพิ่มขึ้นหรือว่าต้องการแรงต้นที่มากขึ้นคือรถมันมีกำลังมากขึ้นและหนูสามารถ ทดทดสเตอร์หลังให้เล็กลงได้เพื่อเพิ่มให้ปลายมันเพิ่มได้นะฮะแต่ถ้ารถที่เป็นระบบสายพานคุณก็ต้องไปขูดชามไล่เม็ด อันนี้แล้วแต่สูตรเดี๋ยวเราจะแยกอีกสองคลิปนะคือเรื่องท่อกับเรื่องระบบชามนะครับของ automatic แล้วให้เราเข้าใจกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เราเปลี่ยนกรองเราเปลี่ยนกล่อง สิ่งที่ได้มาคือประสิทธิภาพสูงขึ้นตำรวจไม่กวดแน่นอนแถมผมบอกได้เลยนะครับว่ากล่องกับท่อไอเสีย สองอย่างเนี้ย ให้พละกำลังรถที่ใกล้เคียงกัน นะครับถ้าน้องได้สูตรที่ถูกต้องนะครับท่อ ถ้าน้องไปซื้อท่อก๊อปปี้เดี๋ยวเราจะคุยกันในคลิปต้นจะหาย ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่เคยไปซื้อท่อก๊อปปี้มาแล้วมาใส่ต้นหายบิดเยอะกว่าเดิมกลายว่ากำลังต้นคุณหายไปเยอะทำให้รถสับรถแทนที่จะออกตัวเร็วๆเนี่ยกลายเป็นว่าต้องบิดคันเร่งเยอะด้วยกินน้ำมันแถมกำลังหาย น่าเบื่อฉะนั้นคลิปนี้ก็จะจบว่าสำหรับใครที่ step การแต่งง่ายๆนะครับลองไปเปลี่ยนกรองก่อน แล้วก็ลองไปทำระบบ ชามก็ได้หรือว่าระบบ อี ซี ยู ก็ได้นะครับสำหรับรถ ที่เป็นออโต้นะครับถ้ารถโซ่ก็ลองมาเปลี่ยนกล่องแล้วลองขับดูสิ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการแต่ง step ที่ safety ที่สุดและไม่บานปลายถามว่าทำไมไม่บานปลายเพราะ อี ซี ยู น้องสามารถควบคุมผ่านการ setup ด้วยคอมพิวเตอร์หรือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย มันสามารถเซตผ่าน Wi-Fi กับมือถือได้แล้ว ซึ่งสะดวกและเป็นการแต่งคือสับแต่งก็คือแต่งหมกผ่าไอทำหมกอะไรอย่างเงี้ยคือวิ่งขึ้นแน่นอนผมรับประกันนะครับแล้วตำรวจก็ยังไม่จับส่วนท่อเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันที่รถคุณทำมาจนหมดแล้วพอทำท่อ ต้นหายใช่ไหมไม่ต้องกลัวครับ อี ซี ยู จะแก้ปัญหาต้นที่หายนั้นได้ด้วยโอเคงั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนถ้าถ้าถูกใจมีคอมเมนต์อะไรดีๆก็ฝากไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe คลิปด้วยถ้าเกิดว่ามันเป็นสาระที่มีประโยชน์สำหรับพวกคุณขอบคุณนะครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามมาถึงตอนจบนะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะฮะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปของพวกเรานะครับขอบคุณครับ